โยโลก็กล่าวสวัสดีชมทุกท่านกันเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเกม Purgatory นะครับ ใน part ที่ 3 กันแล้วนะฮะ โอเคครับเกมใน part นี้เนี่ยก็จะเป็นการเก็บฉากจบนะฮะ โอเค เดี๋ยวขอหาไฟล์ save ก่อน ซึ่งผมก็ทำการเล่นไปดูสักพักหนึ่งนะ ตามที่เห็นต้นคลิปนั่นแหละ โอเคครับผมอันดับแรกเนี่ยก็ไป ขึ้นลิฟต์นะ นี่จะเป็นฉากจบแรกนะครับ น่าจะรู้นะว่าเป็นฉากจบอะไรนะครับ โอเคนะมาเคลื่อนลิฟต์มาแล้วเนี่ย ขวานของเราเนี่ยก็จะทำการ ไม่ดีขวานของเราเนี่ยจะหายไปนะครับ เนี่ย ขวานหายไปนะครับ คือลิฟต์นานมาก โอเคถึงแล้วนะครับ โอเคเราก็เข้ามาอย่างปลอดภัยหรือเปล่านั้น โอเคครับ ดูตรงที่เสื้อเราดิ ว่าเก็บได้เปล่า เก็บไม่ได้เหรอทำไมต้องทิ้งเสื้อไว้อะทิ้งหลักฐานไว้ทำไมอะ ไม่เข้าใจ แดดยามบ่ายหรือเปล่า มาครับ เอ๊ะ โอ้โห และนี่ก็เป็นฉากจบแรกนะครับ ถอยแบบนี้ ชุบ แบดเอ็น โอเคครับและนี่ก็เป็นทั้งหมดของ Purgatory นะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับผม จบไวอะ <laughs> คลิปตั้งยาวทำไมจบแค่2 นาที อันนี้ก็เป็นเครดิตเนาะ โอเคครับผม มาเก็บฉากจบ อีกฉากหนึ่งกันนะฮะ ฉากนี้เนี่ย เราต้องไปทางขวาเนาะ จะมีตรงนี้นะครับผม ใหญ่แมงมุมนะ ซึ่งเราต้องเอาขวานมานะครับจาก part ที่แล้วเนาะ ใช่ต้องเอามาขวาน สำหรับที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยก็สามารถที่จะ ย้อนกลับไปดูได้นะครับ ตรงขวาล่างหรือว่าใต้ description เลยนะครับผม โอเคฮะ ตอนนี้ก็จะเป็น ห้องแมงมุมเหรอ เฮ้ย มีตามมาด้วยนะครับ ด้านซ้ายมีกุญแจนะครับผมนะ มันสูงเกินไปที่คุณจะเอื้อมถึง ได้รับกุญ iron key นะครับ โอเคแมงมุม ปีนเข้าไปไต่ขึ้นไปเอาให้ฮะ โอเคไปสำรวจแถวนี้สิ ทางนี้ตันนะครับ ไปไม่ได้นะ ขวานเราพังเราไม่สามารถที่ไปได้เนาะ โอเคแสดงว่ามีทางเดียวตรงนี้ เข้าประตูครับ โอ้มีศพด้วยนะ save slot 16เลยเหรอ โอเค เราคงจะไม่เป็นแบบนั้นหรอกนะ หรือเปล่านะครับ โอเคด้านบนไต่ขึ้นไป เป็นห้องโถงเนาะ โอเค แมงมุมเวล40เลยเหรอ เฮ้ย อย่างนี้ก็น่าขนลุกเกินกันนะครับ โอเค save ไปก่อนนะครับ ให้แมงมุมไปกิน ไม่รู้ว่าจะได้อะไรหรือเปล่า ถ้าให้แมงมุมไปกินนะ โอเคเราก็มาถึง ฉากตรงนี้นะ ซึ่งเราต้อง save นะครับ เป็น puzzle เราต้องรีบกดปุ่ม 9 ปุ่มนี้ให้มัน <coughs> กดปุ่มให้ได้ทั้งหมดนะ ก่อนที่ไอ้พวกนี้มันจะบีบเราเนาะ ตามที่ไปดูใน YouTube มาเนี่ยก็ อันนี้นะครับ อันนี้ เอ๊ะมันจะไม่ใช่ อ้าวเริ่มมั่วแล้ว อ้าว กดปุ๊บ มันไปเลยอ่ะ อะไรวะ ทางนี้ ไม่ได้ไม่ได้ ผมแทรก ขึ้นมาเรื่อยๆนะ <coughs> โอ้เช็ด เอา ตายชัวร์ ยอมก็ได้ยอมก็ได้ แพ้แล้ว ต้องเริ่มใหม่ นั่นแหละ Game over โอเคเอาใหม่นะครับเอาใหม่ ทำไมเราไม่มุดตามแมงมุมไปอ่ะ ถ้ามุดตามแมงมุมไปเนี่ยก็น่าจะ รอดหรือเปล่านะ ไม่รู้เหมือนกัน น่าจะช่องเล็กไป ถ้าเราเข้าไปอาจจะติด9 1 3เฮ้ย ไม่ว่า เอามั่วละ อันนี้คือมั่วแล้วนะครับ มั่วแล้วมั่วแล้ว ไม่ถูก โอเคครับ ไม่ถูก อายา เอ้ย มันจะได้แล้วใช่เปล่า ปึ๊บ ประตูเปิดแล้วนะฮะ มั่วนะเนี่ยมั่วนะเนี่ย ถึงจะไม่ได้ตาม YouTube 100% นะครับ อันนี้คือมั่วจัด โอเคไปกันต่อนะครับ ทางขวา อันนี้อะไร เอา เฮ้ โอ้ไม่นะ อย่าบอกนะว่า นั่นแหละครับ เอ้า หักหลังเฉยแมงมุมตัวน้อย แมงมุมลายตัวนั้นฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา แต่ว่าเราต้องไม่ ไปหยิบอันนั้นใช่ไหม นั่นแหละครับ 10 ตันทับ ถ้าเราเดินไปอีกก้าวนี่คือ game over bad end ทันที โอเคครับ น่าจะ <coughs> อ้าว เก็บได้เหรอ แล้วมันคืออะไร แปลภาษาอังกฤษก็ไม่ออกนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ โอเค น่าจะจบเพียงเท่านี้เนาะ แล้วก็รอนะครับ แล้วก็ในภาคต่อไปเนี่ยก็จะเป็นภาค2แล้วนะ นี่คือภาคแรกก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ โอเค ลิฟต์เปิดแล้ว มาทางด้านซ้าย อ้าว ตัวละครเราเป็นอะไรอะ ทำไมอยู่ๆก็ คล้ายจะเป็นลม เมื่อมีอาการวิงเวียนศีรษะปวดศีรษะและเป็นไข้ ไม่ใช่แล้วนะครับ ร่างกายเราจะไม่ไหวเลย สเปคปลารัวๆ เฮ้ย ทำไมเป็นออร่าอย่างนี้โคตรเท่เลยครับน้อง ขวาน ของคุณกลับมา เราได้ สามารถ ควบคุมบาไอ้ขวานได้ไหม โอเคเจ้าฆาตกร เขานี่นะแก ฮึบ หลบแบบดิจิตอลโห น่าอย่างดูอะ สวัสดีครับน้อง Demonic End โอเคครับ และนี่ก็ เป็นฉากจบ ภาคต่อเป็นฉากจบที่ถูกต้องนะครับ เพื่อที่จะไปทำภาคต่อเนาะ โอเค End credit ก็ยาวเหมือนเดิมนะ โอเค เดี๋ยวก็ จบบริบูรณ์ ยัง โอเค extra bonus หัวพิเศษ ทำให้เอลิโกรธ เฮ้ย คุณเล่า เล่าเรื่องตลกให้ฟังได้หน่อยได้ไหม พวกเรารออยู่นะ ฮัลโหล โอเคเหมือนจะไม่ work แค่ แล้วร้องเพลง ดับเป็นไง คุณร้องเพลงเป็นไหม เฮ้ยพี่ดี ช่วยร้องเพลงให้ฟังหน่อย อันนี้ อ๋อ ไม่ว่าอะไรวะ แต่หลังจากนั้น เธอก็ไม่ร้องเพลงอีกเลย โอเคนะครับ แล้วก็ต่อสู้กับปีศาจเอลิ RPG ปีศาจเอลิปรากฏตัว นี่ต้องทำไงไฟเหรอ ปีศาจเอลิของกำลังเสริม ตัวอะไรวะนั่น God Slayer เอ้า ฮีโร่ A ตายฮีโร่ B ตาย ฮีโร่ C ถูกดีแล้วก็ฮีโร่ D ตาย เอ้า นี่เหรอ ขอบคุณที่เล่นเกมนี้ โปรดติดตามตอนต่อไป ก็เป็นทั้งหมดของ Purgatory ในภาคแรกนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้สำหรับวิดีโอนี้ ขอลาไปก่อน เจอใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม